Samsung Galaxy S21 อาจจะไม่แถมหูฟัง AKG มาให้แล้ว แต่จะให้หูฟังไร้สายอย่าง Galaxy Buds Beyond มาแทน คอนเฟิร์มแล้ว AIS dtac TrueMove H เปิดจอง iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่น ในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ ก่อนขายจริงในวันที่ 27 พฤศจิกายน Xiaomi เปิดตัว Mi Notebook 12 e-Learning Edition สเปค Intel Gen 10 น้ำหนักเพียงแค่ 1.5 กิโลกรัม ราคาราวๆ 14,600 บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย หรือกดแชร์ถ้าหากข้อมูลนี้มีประโยชน์และก็อยากบอกต่อนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ มาพูดถึง Samsung Galaxy S21 กันก่อนนะครับ มีข่าวมาเพิ่มเติมและรุ่นนี้เนี่ยจะมีแผนที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้านะครับ หลังจากที่มีดีไซน์ต่างๆของตัวเครื่องออกมาแบบ 360 องศา ซึ่งเรามีการอัปเดตไปก่อนหน้านี้แล้ว ล่าสุดมีข้อมูลออกมาเพิ่มเติมนะครับว่าอาจจะถูกตัดหูฟัง AKG ออกไปนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นหูฟังไร้สาย หรือ Galaxy Buds Beyond มาใส่แทน ช่วงนี้มีข่าวลือหนาหูเลยเกี่ยวกับ Samsung นะครับอาจจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงอย่าง Galaxy S21 ในวันที่ 14 มกราคม ซึ่งนับว่าเป็นการเปิดตัวที่เร็วกว่าปกติ เพราะที่ผ่านๆมานะครับ Galaxy S Series มักจะเปิดตัวในช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาคมนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลออกมาจากแหล่งข่าวในเกาหลีใต้ออกมาเพิ่มเติมด้วยว่า Samsung อาจจะไม่แถมหูฟัง AKG แบบมีสายมาให้แล้วเหมือนกับรุ่นก่อนๆที่ผ่านมา แต่คราวนี้จะแถมหูฟังไร้สายมาแทนในชื่อว่า Galaxy Buds Beyond ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลและรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับหูฟังรุ่นดังกล่าวออกมาให้เราได้ทราบนอกจากนี้ดีไซน์ที่ลือกันว่าจะออกมาคล้ายๆกับ Galaxy Buds Plus ก็น่าจะเป็นประมาณนั้น แต่ยังไงก็ตามนะครับ ต้องมาติดตามกันต่อไปแล้วแหละว่าสุดท้ายแล้ว Samsung นั้นจะแถมหูฟังไร้สายมาให้ในกล่องเลยหรือเปล่า หรือจะมีโปรโมชั่นลดราคา Galaxy Buds Beyond ตัวใหม่เนี่ยลดราคาลงมาเมื่อซื้อคู่กับ Galaxy S21 อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นในอนาคตต้องมารอรุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ คอนเฟิร์มไปเรียบร้อยสำหรับแฟนๆ สาวก iPhone 12 นะครับ หลังจากที่ AIS เปิดจอง iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่นเป็นเจ้าแรกไม่นาน TrueMove S ก็ตามมานะครับ และปิดท้ายด้วย dtac ซึ่งรายละเอียดของทั้ง 3 ค่ายเบื้องต้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ โดยจะเปิดจอง Pre-order ในวันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นวันแรก และจะพร้อมวางจำหน่ายในวันที่ 27 พฤศจิกายนครับ ส่วนรายละเอียดและราคาโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็จะอัปเดตในภายหลังนะครับมาที่ราคาในประเทศไทยก่อน อัปเดตล่าสุดเลยในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ iPhone 12 mini รุ่นเริ่มต้น 64 กิกจะอยู่ที่ 25,900 นะครับ iPhone 12 ธรรมดาหน่วยความจำ 64 กิกจะอยู่ที่ 29,900 iPhone 12 Pro 128 กิกเริ่มต้นอยู่ที่ 36,900 และ iPhone 12 Pro Max 128 กิกอยู่ที่ 39,900 บาทครับใครที่สนใจก็สามารถไปสั่งจองได้ผ่านทางผู้ให้บริการเครือข่ายนะครับ ทั้ง 3 ค่ายเลย AIS dtac และ TrueMove S ครับ ถัดมาที่ข่าวที่ 3 ครับ Xiaomi เปิดตัว Mi Notebook 14 e-learning Edition ตัวนี้เนี่ยจัดเต็มในหลาย ๆ ส่วนเลยนะครับ และราคาก็ประหยัดมาก เราก็เลยนำมาฝากกันครับ โดยเจ้ารุ่นใหม่รุ่นนี้ถูกปรับแต่งสเปคนะครับ ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของนักเรียน แล้วก็วัยทำงาน ซึ่งจะมาพร้อมกับ Intel Gen 10 ใส่แรมมา8 GB หน่วยความจำ SSD 256 GB อีกทั้งยังรองรับการชาร์จแบตเตอรี่ 0-50% ในเวลาเพียงแค่ 35 นาทีเท่านั้น เปิดราคามาเป็นมิตรสุด ๆ นะครับไม่เกิน 15,000 บาท Xiaomi Notebook 14 e-learning Edition จะมาพร้อมกับดีไซน์บางและเบา ตัวเครื่องใช้วัสดุเป็นโลหะเพิ่มความแข็งแรงทนทาน ครอบผิว เคลือบผิวด้วยการพ่นทรายนะครับ เพิ่มความสวยงาม และทำให้ไม่เป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายด้วย ส่วนหน้าจอเนี่ยจะมีขนาด 14 นิ้ว ใช้แผงหน้าจอเป็น IPS LCD เลือกใช้เป็น CPU Intel Core i3 Gen 10 และการ์ดจอ On Board นะครับ ทางด้านของแบตเตอรี่ Xiaomi เคลมว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 10 ชั่วโมง แถมยังรองรับระบบการชาร์จที่เร็ว ใช้เวลาเพียงแค่ 35 นาทีก็จะได้แบตเตอรี่ถึง 50% แล้ว รวมถึงมีน้ำหนักที่บางนะครับ แล้วก็เบาที่ 1.5 กิโลกรัมเท่านั้นพกพาสะดวกครับ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมาพร้อมกับคีย์บอร์ดแบบใหม่นะครับที่มีเสียงเบาด้วย อีกทั้งยังได้เพิ่มแผ่นชั้นบางๆ ใต้แป้นพิมพ์ด้วยนะครับเพื่อสามารถที่จะป้องกันฝุ่นเข้าไปอุดตันใต้พิมพ์ได้ รวมถึงลำโพงจะให้เป็นสตูดิโอ มีระบบเสียงแบบ DTS เพิ่มความกระหึ่ม แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ Mi Band Unlock ด้วยที่สามารถปลดล็อกตัวเครื่องผ่าน Mi Band ได้อีกต่างหากครับ โดยสเปคเพิ่มเติมของ Mi Notebook 14 e-learning Edition หน้าจอ 14 นิ้ว Full HD Plus Intel Core i3 Gen 10 CPU เป็น Intel UHD Graphics 6 On Board RAM 8 GB DDR4 SSD 256 รูฟัง 3.5 มิลมีมาให้ HDMI มีนะครับลำโพงสตูดิโอ ระบบเสียง DTS Bluetooth 5.0 แบตเตอรี่ 10 ชั่วโมง น้ำหนัก 1.5 กิโลกรัม Windows 10 Home นะครับ Mi Notebook 10 e-learning Edition เปิดราคาอยู่ที่ 34,999 รูปี หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยคือ 14,600 บาทเท่านั้น โดยตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะวางขายในโซนไหนบ้าง ต้องรออัปเดตเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่สนใจโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ที่เราต่อไป ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย